สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ คือคลิปที่แล้วที่เราเปิดไมค์อ่ะ คือจะพูดว่าบ๊ายบายแต่ว่า ช่วยไม่ได้นะฮะ นี่เปิดกัน โอเคนะคะ แบต เจ็ดสองโอเคเยี่ยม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  เล่นต่อได้เล่นต่อได้ go แป๊บนึงนะคะ เราขอตั้งค่าก่อนนะให้เสียงมันน้อยๆนะคะ โอเคเยี่ยมไปเลย เสียงตัวคุกกี้มันจะเสียงดังอยู่นะคะ เออเบาๆหน่อยนะฮะ โอเคนะกรอบแกรบกรอบแกรบไม่รู้ว่าหัวใจจะพอหรือเปล่าคืออัดต่อเลยนะ คือมันไม่ได้สักทีอ่ะโอ้โห quest มันอะไรก็ไม่รู้นะคะแย่มากเลยอ่ะ เล่นเท่าไหร่ก็ยังไม่พอนะคะ แต่ว่า ไม่อัปเกรด <laughs> ไม่อัปเกรดคุกกี้หรอกค่ะที่เราเลื่อนไปแล้วก็ กดที่น้องลิงเนี่ยก็บอกเลยว่า เออมันไม่ได้ชื่อลิงนะมันเป็นกล้วยนะฮะ เออน้องกล้วยเนี่ย คือณวันที่อัดคลิป ก็คือก็คือด้วยนะก็คือ เอ่อ วันที่ ยี่สิบห้าเดือนสองนะคะยังไม่ถึงเดือนสามเลยโอเค แต่ว่าคลิปไปเดือนสามแล้วนะฮะ โอเคเยี่ยมเดี๋ยวเราไปแล้วก็เล่นไปแล้วกันนะฮะ ที่เมื่อกี้เห็น เอ่อ เอ่อคือเวลาน่ะก็หนึ่งทุ่มนั่นแหละค่ะ ดูดิ เอ่อแล้วก็ จะบอกนะคะว่าคลิปต่อไป spoil spoil นิดนึงนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้คลิปก็ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับมกราคม คือมกราคือเลยเกิดสีมาก มันแปลกอะคือมันไม่ใช่สูตรเนี้ยสูตรของญี่ปุ่นเลยอะก็ มันยากอยู่นะฮะแต่ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าตอนนี้เราขอกระดาษลิงเพิ่มนะคะคนดู แล้วนะฮะ ช่วงนี้ลิ้นพันนะถ้าเกิดพูดผิดก็ ก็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  ก็ช่วงนี้ลิ้นพันนิดนึง โอเค มาเยี่ยม เราจริงๆ โอเคเราเสียใจมากเลยค่ะ จะเรียกแบบเรนโบว์แล้วกันเรนโบว์ โอเคนะฮะงั้นพอ โอเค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  มัน เป็น stage ก็คือ ด่านพ่อมดที่ไม่ถูกลืมนะฮะ เราจะ กล่องที่ขึ้นมา ได้กล่องทองก็ได้ เรียกว่าอะไร คุณโบราณเนาะน้องโบราณนะฮะ คือแบบฉันไม่ต้องการสิ่งนั้นอ่ะ ฉันต้องการแค่เปิดด่านต่อไปอู้ดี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  เปิดใจหมด ดีใหม่เถิด ขอร้องนี่เราซื้อได้เลยนะเนี่ย เนี่ยมีเพชรตั้งเจ็ดร้อยนะแต่เราไม่ใช้แล้วกัน เนี่ยเห็นไหมเหลือแค่สองอันก็ ก็แบบได้เลยว่ะเออ นะ บ๊ายบายนะฮะ อันนี้คืออะไรแพ็กเกจอ๋อ โอเคช่างมันนะ วันพรุ่งนี้เราจะได้เจอตัวใหม่แล้วแต่เพื่อนๆก็ได้เจออยู่แล้วแหละนะ คือเจอตั้งนานแล้วสำหรับคนที่แบบเอาเวลเลย นะตัวใหม่ น้องตัวใหม่น่ารักดี พีชเนี่ยไม่ชอบ ถ้าเกิดมีเพชรมากขนาดเนี้ยเป็นเราเราก็ซื้อตัวนี้นะคะคือเน้นเหรียญโคตรเลยนะฮะต้องเอาเหรียญให้ได้หนึ่งล้านเราจะได้ไปอัปเกรดคุณนางฟ้านะ เรียกเป็นคุณนะ เลยแบบด่านเนี้ย ห้าสิบ quest คือที่เราพูดเบาๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกนะฮะ เนี่ยมีมัชเมลโล่ด้วยเห็นไหมน่ารักกรุบกริบนะฮะ แล้วก็มีคุณมังกรที่หลับนะแล้วก็มีมังกรที่ตื่นด้วยบินบินอยู่เนี่ย แล้วก็มีโครงกระดูกงั้นเหรอ เฮ้ยมีไข่มังกรด้วยน่ารัก เราดูค่าเวลาเฉยๆอืม แต่เนี้ยเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ได้ชิ้นส่วนสักที Apple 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 เอ๊ะน่ารักน่ารัก มีไหม เล่นหน้าจอได้แค่นี้นะฮะ <laughs> ไม่ได้ละ โอเคเยี่ยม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  หลีครั้งหนึ่งนะขอร้อง เล่นครั้งนี้แล้วหลีครั้งหนึ่ง Please please โอ้โหเป็นอะไร ตอนนี้แบบ ของร้อนด่านก็ร้อนห้องก็ร้อน ตอนนี้ร้อน ฮะ วันนี้เราก็ไปเจอเรื่องร้อนๆมาเยอะมากเลย ตอนนี้ห้องก็ร้อนก็อยู่ในกลางวันแล้วก็ตั้งชื่อออกกำลังกายบ้างนะฮะ ตั้งชื่อในห้องแอร์เนี่ย แต่วันนี้เรามีแสดงเราก็เลยต้องแบบ อยู่ที่ร้อนๆโชว์อ่ะโอ้ ชอบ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  ชอบ ไม่รู้ว่าเราจะลงคลิปนกกระเรียนก่อนคลิปนี้หรือเปล่านะ อ่ะท่านผู้ชมรู้ ท่านผู้ชมก็ต้องรู้นะท่านผู้ชมดู แต่ว่าเราไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่าเราให้คำสัญญากับคนที่ต้องการที่จะดูคลิปนกกระเรียนเอาไว้แล้วว่าต้องดูวันพรุ่งนี้แหละทุกคน โอเคไม่เป็นไรปล่อยเขาไปฮะ เราจะทำตามสัญญานะ บอกว่า เดือนนี้ เดือนนี้นะไม่ใช่เดือน เราที่สี่แล้วอะยังไม่ได้เลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าจะ ถามว่าไม่ต้องบอกว่า กระโดด เรื่อง สุดท้ายเข้าใจไหม เรื่องสุดท้าย ยอมแพ้ โอ้โห ด่านมังกรเลย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจ เราขอเรียกด่านนี้ว่าเออด่านแคนดี้แล้วกันนะฮะเรียกไม่ถูก อันนี้เรียกว่าด่านสับปะรดเนาะอันนี้เรียกว่าด่านมังกรนะฮะ อ่าอันนี้เรียกด่านโจรสลัดนะฮะง่ายดี โอเคเยี่ยม ด่านแสงจันทร์ฮะ ด่านหอคอยขึ้นนำแสงหรือเรียกสั้นๆสำหรับเรานะเรียกว่า เอ่อด่านนางฟ้านะ มันเป็นนางฟ้าทะเลนะ อันนี้คุณด่านบิสกิตนะ โอ้ยเคยบิสกิตมัน ถ้าเกิดเขาไม่อัปเดตก็ไม่ต้องเล่นด่านบิสกิตก็ยังได้นะฮะแต่อยากได้แสงลมไงเข้าใจปะ โอเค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 เราขอแค่แสงจันทร์แบบพูดแบบเคเคก็พอค่ะอืมตัวอื่นไม่ต้องนะเยี่ยม ที่สามเจ้าป่าก็น่าสนใจนะฮะสามเจ้าป่ามันเหมาะมากนะฮะ การเล่นด่านโจรนะฮะด่านเป็นโจรนะฮะโจรกินสลัดนะฮะโอ้ยเยี่ยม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  โอเคถึงหัวใจจะเหลือศูนย์แต่อย่างน้อยเราก็เล่นเกมนี้ได้นะฮะเกมที่เหลือเล่นด่านนี้นะฮะโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เออ เออ เพลงมันซ้ำอยู่ที่เดิมนะ รู้สึกไม่ค่อยชอบเลยเวลาเพลงซ้ำ แบบเพลงเขาซ้ำเหมือนเราต้อง เราไม่อยาก โอ้โอ้ดีมาก เยี่ยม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 ทำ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 เย่เลย อะเยอะ เยอะเยอะโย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 เราไม่เสี่ยงทายนะ เราจะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงทายและไม่เสี่ยงตาย โอเค อันยะ เสียงหายไปเลยนะ ดีใจด้วย เย่นะ มันเย่นะคะไม่ใช่เราเย่นะคะ อันนี้เราจะไม่เสี่ยงทายและไม่เสี่ยงทายด้วยนะ เฮ้ยได้ได้ได้ โอเคค่ะ ขอความน้อยหน่อย หนักเกินไปนะฮะถือว่าดี ด่านนี้เป็นภาระของ เอ่อ เอ็ม เอ็ม ด่านเอ็มมันเป็นภาระของผมนะ เยอะๆอ่ะเยอะเยอะโอ้ โอ้โอ้ อ้าวไม่มีแรงเล่นแล้วอ่ะ ไม่มีแรงเล่นแล้ว ไอ้กล่องเหรียญกล่องไม้เอามาทำไม กล่องไม้ก็แค่เจอเหรียญนะคะทุกคน คุยก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะอ่านไม่ออก อ่ะ เฮ้ยเยอะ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  ตอนนี้ได้อะไรบ้าง ขอดู เอ่อ นอน นอนเรียกนอนอีก ขอดูนอน เอ่อนอนกล้วยนะฮะ อู้ สมบัติอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องนะฮะ โชโช ร้อนจริงร้อนจังต้องเปิดพัดลมนะคือไม่กล้าเปิดพัดลมเพราะมันเสียงดังมากเลย พัดลมเก่า <laughs> จะบอกอย่างนั้นก็ได้นะ เพื่อความเย็นของเราท่านผู้ชมต้องอดทนนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่เย็นเนี่ยเราก็จะไม่ลงคลิปนะโอเค เกือบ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  วิจบโอ้เฮ็ด นั่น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 ฆ่าเด็กฆ่าเด็ก โอเคเราต้องเก็บเงินให้เต็มที่แล้วล่ะฮะฉันก็ช่างมาแล้วใครก็ช่างมาแล้ว โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องทองเฮ้ย กล่องทองยังดีใจกว่าดีใจกว่ากล่องนู้นอีกอะ เราต้องเสี่ยงตายจบ จบแล้วก็เล่นได้เนี่ยนะ งงงงตัวเองแบบ หาดิ เราต้องเสี่ยงตาย โนชา ด่านนี้มันยากเกินนะไม่เคยเล่นเลย เธอเล่นไม่บ่อย เสี่ยงได้เสี่ยงได้เย่เย่เย่เราได้กล่องทอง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 ทุกคนดูส่วนเราจะไม่ดูนะฮะ หนีแล้วหนีแล้วไม่สนแล้วเอ้ อะไรอ้า ได้ด้วยทุกคน โอ้โอ้ my god เปิดแล้วนะฮะ ไม่น่ารอดฮะ เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณมาก ขอบคุณ เฮ้ยเราได้แล้วโอ้ เงียบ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 เออมันต้องมีเสียงอย่างนี้นะทุกคนโอ้โหสุดยอด เยี่ยมเยี่ยมมากคืออะไร เมื่อกี้มันเขียนอะไรก็ไม่รู้นะฮะอ่านไม่ออก อยู่ไหนสมบัติเรา อ้าวสมบัติหายอยู่ไหน มันหมายความว่ายังไงฮะ เราจะเลือกสมบัติ ไม่เข้าใจ เนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยเลือกสมบัติไม่ได้หรอ เอาเอา นี่ไง เรากดถูกอะไร โอเคนะคะเราจะใช้สมบัตินี้แล้วกันนะคะเพราะเราไม่รู้สมบัติจะมีตรงไหน เยี่ยม เยี่ยม โอเคนะคะ ได้ไงอ่ะ ดวงไม่ดีเลยเนาะดวงไม่ดีเลย เฮ้ยด่านมังกรความหวังของประเทศชาติ เราจะดูว่าผู้ลึกชีจะได้หรือเปล่า เราเอา เออเราไม่เอาอะไรหรอก เราท้าแล้วกันว่าจะได้ผู้ลึกชีก่อนหรือว่าจะเปิดด่านแสงจันทร์ก่อนนะทุกคน อยากได้ทั้งสองอย่างนะ เปิดด่านแสงจันทร์ก่อนไหมแต่ที่เราหวังคือเปิดด่านแสงจันทร์นะฮะเราไม่ ไม่ค่อยหวังผู้ลึกชีเท่าไหร่ คือแบบ มัน legendary เกินนะฮะ legendary เกินไปเราไม่กล้านะฮะ ถึงไม่กล้าไงดาบเจ็ดเพราะอะไร เหลือแต่ legendary ห้าแสนเองทุกคน เสียงดังไปหรือเปล่า โอเค ทำไมดวงเรา ถึงไม่ดี ทำไม รู้สึกว่าวันนี้ดวงไม่ดีนะฮะ ถามว่าทำไมรู้สึกว่าดวงไม่ดีเปิดแล้วใช่ไหม เปิดทั้งวันแล้วทั้งวัน M M K โอเคโอเคโอเค M ทุกคนน่าจะเข้าใจมุกกันนะฮะ เอ็ม เค เนี่ย คือแบบเราอยากได้ตัว M ใช่ไหมแล้วก็พอมันได้ตัว M ปุ๊บก็โอเค K ก็แบบ M ดีดี ไม่จ่ายนะไม่จ่ายเนาะ โอเคช่างมันฮะเล่นต่อเล่นต่อ เฮ้ยกองทัพ ดีใจดีกว่า เรื่องสุดท้าย ความสิ้นหวัง ขอลอง อันนี้ขอดวงดี กราบอะ <laughs> อยากได้กล่องนี้ ขอดูหน่อย ถ้าเกิดเราอยากได้อันไหนเนี่ย เราจะต้องกด สิ่งนั้น ยังไม่ได้เรื่องเลย อยากได้นี้ เดี๋ยว อยากได้นี้ โอ้โห อยากได้นี้ เฮ้ย ว้าว ตุ๊กตา เย่ อ่านี้ เฮ้ย ได้คุกกี้มี่เหรอ ว้าว ตัวใหม่ ทำไมหนูนานจังขอนี้ เฮ้ย โอเคอยู่ ว้าว ดูดีมากเลยทุกคน แต่ตัวนี้ดีกว่านะ โอเคสำหรับคลิปนี้มันสั้นๆ โซ่ๆ สั้นๆนะฮะ ก็ บอกเลยว่าสุดท้ายก็ต้องตอนที่ห้าจริงๆแล้วแหละฮะ เราจะไป รอหัวใจมันฟื้นใหม่แล้วกันนะฮะ อืม บ๊ายบายจริงๆแล้วแหละเนาะ รู้สึกเศร้ามากเลยอะ กล่องทอง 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 เฮ้ยบางทีกล่องทองอาจจะไม่ได้นะก็ได้นะ เออ หยิบเข้าไว้ พูดอีกที เราเน้นเปิดด่านแสงจันทร์ฮะ เราจะต้องเปิดให้ครบทุกด่านแล้วเราค่อยเน้นคุกกี้ คือจริงๆมันต้องเน้นคุกกี้ก่อนนะ แต่เราเน้นด่านนะ เน้นด่าน คือ อาหนานะ เราแบ่งหน้าที่กับ เอ็น เอ็น เอาไว้แล้วนะฮะ ว่า จะต้องทำยังไง ถ้าเกิดอะไร เออเราว่าหลายคนแหละ ที่สงสัยว่า เอ็ม เอ็น คือใครนะฮะ ก็ ก็ ก็เราเคยบอกไปแล้วนี่นาเนาะ เนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม บอกไปแล้ว นะฮะ ก็ไป ดูย้อนหลังเอาเอง ไม่บอกนะคะว่าคลิปไหน อืม ไม่ดูกันเองช่วยไม่ได้นะฮะ คุณมังกรตื่นสักทีสิ ไม่เข้าใจเลย เอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย เอ้า เพชรหายไปไหน ฮัลโหล เพชรหาย หายไปไหนอะหายไปไหนตั้งหนึ่งเลย เราไปซื้อเหรอ <laughs> โอเคนะคะ คือตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เจ็ดร้อยได้ไงนะฮะ เออ แบบมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่างน้อยได้เจ็ดร้อยก็โอเคนะคะทุกคน ลาไปก่อนจริงๆแล้วแหละนะ ฮัลโหล นี่นะคะ ก็บ๊ายบาย